ขอพลังงานดวงการเงินผู้ที่เกิดวันเสาร์ ช่วงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม 2568 ขอพลังงานค่ะ ทำนายทีเดียวเลยนะคะเพราะแม่หมอทำนายช้านะคะ ขอพลังงานดวงการเงินผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคม 2568 ขอพลังงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชอบหัวใจส้มนะคะส่งมาเลยนะคะเวลาไลฟ์สด น่ารักหัวใจส้ม โอ้ดวงการเงินผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้เป็นยังไงจ๊ะ ไหนขอดูไพ่หน่อยสิ ขอขยำไพ่ Nine of Swords ที่เห็นพลังงานเหมือนคนเกิดวันเสาร์ให้ใครยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนมีไหมยกมือขึ้นนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ทุกท่านทุกพลังงานเพราะว่า พี่ฟ้าจะพูดทุกครั้งนะคะถ้าพลังงานดวงท่านใดที่การเงินดีอยู่แล้วนะคะขอให้ดีขึ้นไปเนอะอันนี้ก็พูดทุกครั้งว่ามันภาพรวมและพลังงานรวมนะคะ มีคนขอความช่วยเหลือพอให้ยืมเงินไปแล้ว นิ่งเฉยไม่ได้คืนที่เห็นพลังงานดวงการเงินผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณได้พลังงาน Nine of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Ace of Cups คุณได้พลังงาน Seven of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน Nine of Swords Nine of Swords ขอขยายไปเพิ่มเป็น The Moon นะคะ The Moon ขอขยายไปเพิ่มไพ่เพิ่มเป็นไพ่ The Lover ไพ่อันนี้ขอปิดนิดนึงนะคะเป็นไพ่ไม่สุภาพเดี๋ยวเจ้าพ่อเจ้าแม่ TikTok จะมีปัญหากับพี่ฟ้านะคะ เดี๋ยวท่านทรงพระกริ้วนะคะไพ่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวจอดำนะคะเดี๋ยวจอดำ พลังงานไพ่นะคะทุกคน ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าสำหรับท่านใดนะคะที่ คิดที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนนะการเงินของท่านในช่วงเนี้ย คิดว่าเอาไปเงินไปลงทุนดีไหมอะไรเงี้ยไปเหมือนเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าจะเป็นยังไงเนาะจะแบบ จะขาดทุนไหมจะไปดีได้ดีไหมสำหรับท่านใดที่คิดในเรื่องนี้อยู่ไม่ว่าคุณจะเอาการเงินเนี่ยไปลงทุนสิ่งใดก็ตามแต่ที่คุณคิด นะคะไปลงเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่นะคะช่วงนี้ก็ขอให้คุณวางแผน แพลนให้ดีๆแล้วก็ ดูให้ดีว่า ทิศทางเป็นยังไงให้รัดกุมรอบคอบมากสักนิดนึงนะคะถามว่าจะเป็นไงก็พอไปได้อยู่นะคะพอไปได้ยังไม่ได้เป็นทิศทางที่แย่มากนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ผู้อีกครั้งที่คิดจะริเริ่มเอาเงินไปลงทุนไม่ว่าจะลงทุนสิ่งใดก็ตามแต่บอกเลยว่าช่วงนี้ให้วางแผนให้รัดกุมก็มีโอกาสที่จะ เป็นไปได้เลยว่าก็คือไม่ขาดทุนนะคะก็ส่งๆก็ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนบอกเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าสำหรับท่านใด นะคะที่ คิดว่าจะเอาเงินไปปล่อยให้เขายืมและคิดว่าจะได้ดอกเบี้ยหรือก็ตามแต่ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงให้สแกนเครดิตให้ดีนะคะ ดูให้ดีก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นอย่างไรนะคะเพราะมีโอกาสสูงมากที่จะให้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะเมื่อสักครู่คือคิดจะเอาเงินไปปล่อยเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยอะไรเงี้ย <laughs> ให้สแกนให้ดีเพราะมีโอกาสที่จะโดนชิ่งไม่ได้คืนแล้วก็สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้นะคะคุณจะมีคน มาขอความช่วยเหลือหยิบยืมเรื่องเงินนะคะในช่วงวันที่23 กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคม2568ไพ่แนะนำว่า ดูให้ดีก่อนนะคะถ้าไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากพอหรือสิ่งใดก็ตามแต่ให้คุณจงพึงคิดไว้เลยว่าให้ไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนถ้าคุณอยากช่วยเขาก็คือช่วยนะคะแต่ถ้าช่วยไปแล้วคิดอยากจะได้คืนอันนี้ยากมากอันนี้ไม่ต้องเชื่อไพ่ทั้งหมดนะคะพลังงานไพ่เป็น guideline ให้นะคะคุณก็ลองเอาไปดูแบบไปปรับใช้แบบดูอันไหนแบบใกล้เคียงก็ การดูไพ่เป็น guideline ก็หมายความว่าดูปุ๊บเอ้ยฟังแล้วใกล้เคียงเลยเนาะ <laughs> มีคนมาเอ่ยพอดีเลยก็แล้วแต่คุณเลยถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินมากใช่ป่ะคุณก็ ให้ไปเพื่อความช่วยเหลือเพื่อเมตตาหรืออะไรก็ตามแต่คุณเลยนะคะพลังงานไพ่ดูให้ guideline ให้แล้วเพื่อเราจะได้ไปวางแผน นะคำว่า guideline ก็ดูแล้วแบบปรับใช้ไปวางแผนเนี่ยนะจะได้ไม่ต้องเกิดตามสถานการณ์อย่างที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง นะคะคิดว่าเอ๊ะช่วงนี้จะหมุนตัวการเงินคล่องขึ้นไหมบอกเลยว่าอยู่ๆคุณจะงงงวยกับ <laughs> โชคชะตาของตัวคุณเองสำหรับคนวันเสาร์นะที่ขัดสนเรื่องเงินและกำลังปวดหัวเลยว่าเอ๊ะจะหาเงินมาหมุนตัวคล่องขึ้นไหมจะเป็นยังไงเนี่ยไอ้ขอความช่วยเหลือด้านการเงินไปจะได้ข่าวด้านการเงินนั้นไหมหรืออะไรสิ่งใดก็ตามแต่ คุณจะหายใจหายคอโล่งคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยอยู่ๆคุณจะมีการเงินก้อนนั้นเข้ามาให้คุณได้หมุนตัวคล่องขึ้นแล้วก็ฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปแบบโดยที่คุณไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวคุณเกิดวันเสาร์บอกเลยนะคะก็ขอให้พลังงานดีๆอย่างเงี้ยนะคะที่พูดมาเมื่อสักครู่ที่ท่านใดที่แบบ ก่ายหน้าผากปวดหัวคุณคิดอยู่ คุณก็จะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างหายใจหายคอโล่งขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะและสำหรับถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภในช่วงนี้ใช่ไหมคะคนเกิดวันเสาร์นะคะ เหงื่อไม่ตกไม่ได้เงินนะคะช่วงนี้ก็บอกเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เกณฑ์ชะตาท่านใดที่ฟังมาแล้วเอ้ยแต่ฉันเป็นคนชอบเสี่ยงดวงอ่ะ อยากชอบแบบซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย ชอบมีทางคือชอบเรื่องเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย ก็พลังงานไพ่ดวงช่วงนี้ไม่ได้เปิดมากนะก็ไม่ต้องเชื่อไพ่ทั้งหมดคุณก็ ไพ่ก็แนะนำว่าอย่างไรก็ตามแต่ ขอให้คุณนะ เขาเรียกอะไรช่วงนี้ก็ ไม่ต้องเล่นมากนะคะเสี่ยงพอน้อยๆนะคะนะก็แล้วแต่ตามท่านเลยนะคะนะอันนี้พลังไพ่ก็แนะนำเนาะบางคนอาจจะแบบชอบเสี่ยงโชคไงแต่ก็ไพ่ก็แนะนำว่าช่วงนี้ก็อย่าไปเสี่ยงมากนะเพราะดวงโชคลาภไม่ได้เปิดมากนะก็ไม่ต้องเชื่อไพ่ทั้งหมดฟ้าก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็ดูเป็น guideline เพราะฉะนั้นบางคนมาฟังแล้วอาจจะแบบใกล้เคียงเนาะก็อาจจะเชื่อแล้วก็แบบก็เล่นเบาๆหน่อย ประมาณนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าฟังแล้วใกล้เคียงคุณก็ไปปรับใช้มันก็มีประโยชน์การดูดวงดูไพ่เป็น guideline เนี่ยนะคะเป็นคือเวลาทำอะไรอะนะเราฟังแล้วถ้าช่องไหนฟังคุณไปฟังเขาพูดเหมือนช่องฟ้าเนี่ยคุณมาฟังพูดเราใกล้เคียงใช่ป่ะก็ถือว่าเป็นวิทยาทานก็ช่องฟังใกล้เคียงก็โอเคไปปรับใช้มันก็เป็นการวางแผนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะมันไม่ได้แบบเป็นการแบบ ดูไพ่ก็แบบโอ้โห อะไรนะเชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตานั้นก็ไม่ใช่เราก็ดูแบบมีสติครึ่งหนึ่งขนาดตัวฟ้าเองฟ้าบอกเลยว่าเวลาฟ้าทำอะไรก็ตามแต่ฟ้าก็ใช้ไพ่ทำนายดวงของฟ้าว่าเป็นยังไงแต่ฟ้าตัวฟ้าเองฟ้าก็ให้เครดิตไพ่เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ดูตัวเองครึ่งหนึ่งว่าสิ่งที่เราดูไพ่แล้วก็ตัวเราเนี่ยครึ่งหนึ่งเครดิตไพ่นะกับตัวเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมถ้าใกล้เคียงเนี่ย ก็โอเคเลยเราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ ฟ้าเนี่ยทำอะไรก็ตามแต่จะเปิดไพ่เพื่อเป็น guideline ทั้งหมดนะคะก็แนะนำเลยว่าถ้าเข้ามาฟังแล้วแนะนำใกล้เคียงก็เป็นวิทยาทานเนาะนะก็ดูให้เพื่อทุกคนจะได้แบบเอาไปเขาเรียกอะไรอะ เหมือนวางแผนอะเหมือนสบายใจอะบางคนเป็นทุกข์ใช่ไหมมาดูไพ่พูดคุยกันก็สบายใจประมาณนี้ก็สามารถปรับใช้ได้นะคะนะบางคนอาจจะบอก ไม่ต้องไปเชื่อทั้งหมดไม่จริงแต่พอบางคนฟังใช่ใช่ป่ะก็ต้องแบบรู้สึกดีเลยนะเอาไปได้แก้ไขไงไประวังไงพอแบบจะมีคนมายืมตังค์เนี่ยยกตัวอย่างเฮ้ยฟังช่องนี้แล้วเขาเตือนแล้วเฮ้ยอยู่ๆมีคนมายืมตังค์แม่นเว้ยอ้าวเราก็คิดสิขนาดมีคนยืมตังค์จริงแม่นใช่ป่ะก็ต้องเชื่อไพ่หน่อยไหมว่าเฮ้ยงั้นเราจะให้ยืมดีเหรอถ้าเกิดไม่ได้คืนล่ะ <laughs> เราต้องคิดอย่างนี้นะคะก็เป็นวิทยาทานนี่ example ให้ดูนะคะก็ ทำนายตามหน้าไพ่นี้เลยนะคะ ลืมบอกไปสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวใดก็ตามแต่ นะคะ ไม่ว่าทำธุรกิจส่วนตัวเล็กใหญ่หรือทำธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ให้คุณรัดกุมเกี่ยวกับด้านการเงินให้ดีการต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆในขององค์กรกิจการต่างๆเนี่ยให้รัดกุมให้รอบคอบเรื่องพวกนี้ขอให้คุณตรวจสอบด้วยตัวเองย้ำนะคะตรวจสอบด้วยตัวเองเพื่อ จะได้ดูแบบไม่มีการผิดพลาดในเรื่องของการเงินที่รั่วไหลนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่ทรงๆจะได้ไม่ขาดทุนกันนะคะก็พลังไพ่ก็แนะนำในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา เลขนำโชคค่ะถึงเลขนำโชคแล้วนะคะ อันนี้เลขนำโชคเป็น guideline ให้นะคะถ้าตรงหรืออย่างไรก็ตามแต่ ก็อย่าไป take serious ใหญ่ถ้าใครเอาไปเลขนำโชคเอาไปเสี่ยงแล้วถูกหรืออะไรเงี้ยก็เอามารีวิวให้ด้วยนะ <laughs> เคยมีนะ เขาก็มารีวิว ขอพลังงานเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงวันที่23กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคม2568ขอเลขนำโชคค่ะดึงมาจากไพ่ทอเรียสนะคะ ขอเลขนำโชคค่ะขอเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงวันที่23กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคม2568เป็นอย่างไรนะเลขนำโชค คุณได้เลข2นะคะ คุณได้เลข6นะแล้วคุณก็ได้เลข4 2 4ไม่ใช่264นะคะ เผื่อใครยังไม่มีเลขใช่ป่ะลองดูนะคะก็อย่าไปเยอะมากนะคะ เปิดเลขนำโชคให้แล้วก็ขอให้โชคดีอย่าลืมมารีวิวนะคะก็ขอบพระคุณมากสำหรับท่านที่ฟังอยู่นอกจอแล้วในจอนะคะ จะขอบพระคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องฟ้าด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ